สวัสดีสวัสดีครับ วันนี้ฝนไม่ตกนะฮะช่วงนี้ก็เลยมีโอกาสออกมาดู บรรยากาศข้างนอกนะครับ ก็มาแถว ราชพฤกษ์นะครับ พอดีไปเห็นถนน ติดป้ายไว้ถนนว่าถนน บางกรวย - จงถนอม ก็เลย ลองขับรถแวะมาดู ก็ไม่ได้มานานละเส้นนี้ แต่ก่อนมันไม่ได้มีถนนราชพฤกษ์นะฮะ อันนี้ก็จะ มาทางถนนราชพฤกษ์นะครับ ก็เริ่มสตาร์ท จากราชพฤกษ์มาเลี้ยวซ้ายเข้ามาถนนนี้นะครับ เรามาดูกันครับว่าถนนเส้นนี้เนี่ย จะเดินทางไปถึงไหนนะครับ จริงๆก็คือเป็นทางลัด ที่จะกลับบ้านนั่นแหละ แต่ว่า ลองใช้เส้นทางนี้จริงๆจะกลับทางถนนราชพฤกษ์ก็ได้ แต่ว่า รถจะติดรถเยอะ ลองมาเส้นนี้ดูก็ ถือว่า สมความปรารถนาสมความมุ่งหมายก็คือรถน้อย ไปได้สบายมากแล้วก็ ไม่ค่อยมีรถติดไม่มีไฟแดงเลย ความจริงถนนเส้นนี้ก็เคยมาเดิน มาผ่านมาครั้งสองครั้งแหละ แต่ว่า ตอนนั้น มันก็ยังเป็นป่าเป็น สวนเป็นเกษตรทำการเกษตรกรอยู่นะครับ เกษตรกรรม แต่มาช่วงนี้ก็ไม่มีละ มีตึก มีอาคารแล้วก็ทำกิจการการค้าการขายกัน เยอะขึ้นนะครับ สำหรับ ถนนเส้นนี้อยู่ตรงไหนหรือว่าอยู่แถวไหนของประเทศไทย ที่จริงมันก็ขนานกันกับถนนสวนผักนะครับ ใกล้ๆกัน แต่ว่ามันอยู่กับ จังหวัดนนทบุรีก็คือ จากถนนราชพฤกษ์ก็จะไปชนกันกับถนน บางกรวยไทรน้อยนะครับ ซึ่ง ถามว่า เขตนี้เนี่ยมันเป็นเขต ที่อยู่อาศัยนะครับ แรงมากนะครับ หมายถึงว่าแรงที่นี่ก็คือ หมู่บ้านโครงการ ต่างๆ หมู่บ้านจัดสรรเยอะ ทั้งโครงการหรูโครงการธรรมดา มีเต็มไปหมดทั้งสองฝากฝั่งนะครับ เพราะว่า เหมาะ กับที่จะเป็นที่อยู่อาศัยเนาะ มันก็ใกล้กับติดกับกรุงเทพแล้วก็นนทบุรีพอดี ก็เลย เหมาะมากที่จะมาอยู่แถวนี้นะครับ คนที่จะมาทำงาน อยู่ในกรุงเทพหรือจังหวัดนนทบุรีเนี่ยก็ น่าจะดีที่สุดนะครับ บรรยากาศอะไรต่างๆดีหมด รถก็ไม่ติดน้ำก็ไม่ท่วมนะครับ ตรงนี้ ครับดูกันไปเรื่อยๆนะครับจะเห็นว่าสองข้างทาง ก็ มีต้นไม้ แล้วก็ยังมีสภาพ ต้นไม้ที่ยังเหลือเยอะอยู่นะครับส่วนอาคารพาณิชย์ก็ เพิ่มขึ้นมีคอนโดด้วยนะครับมีคอนโดมี หมู่บ้านไฮโซที่ว่าหมู่บ้านแบบ คนรวยก็อยู่กันนะ ก็จะมีหลายโครงการนะครับ ซึ่ง ถ้าหากว่าใครที่ขับรถผ่านมาแถวนี้เนี่ย ไม่อยากจะวิ่ง จะไปนนทบุรีหรือจะเข้ากรุงเทพหรือจะไปพระราม 7เนี่ย ไม่อยากที่จะวิ่งถนนราชพฤกษ์หรือว่าถนนเมนเนี่ยก็มาถนนลัดอย่างนี้นี่ก็เนี่ย ตามสภาพเลยครับสะดวกสบาย ไม่ต้องมีรถติดไม่ต้องไปวุ่นวายกับใครนะครับเส้นนี้ ค่อนข้างจะเป็นทางลัดที่ดีที่สุดสำหรับ คนที่อยู่ในย่านนี้หรือว่าจะไป ธุระ อำเภอบางกรวย จะไปช้อปปิ้งอะไรต่างๆนี่เขาก็จะมีหมด นะครับ จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับถนนเส้นนี้นะครับสองฝากฝั่งเนี่ย วัดเยอะจริงๆนะครับ คนที่จะมาทำบุญเข้าวัดเข้าวาก็ เหมาะด้วยนะครับ หลายๆซอยหลายๆตรอกซอกซอยที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็น ทางเข้าวัดเยอะ อันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์อันหนึ่งนะครับสำหรับถนนเส้นนี้ถนนแต่ละวัดก็ดังๆทั้งนั้นนะครับวัดมีชื่อเสียงด้วยนะครับ ซึ่ง ก็แปลกนะครับว่าแถวนี้ทำไมวัดเยอะจังนะครับ อันนี้เดินทางไปไหนต่อก็คือ จะเดินทางเข้าตัว อำเภอบางกรวยนะครับ ซึ่ง ในตัวอำเภอบางกรวยที่เราจะ พาขับรถแล้วก็พาดูทำคลิปมาให้ดูเนี่ย ก็คือ มันจะมีฝั่งขวามือคือเป็นสุดส่วนของราชการของอำเภอบางกรวยนะครับก็มี สำนักงานเทศบาลอยู่ทางซ้ายมือนะครับอยู่ฝั่งขวามือก็จะเป็น พวกโรงพยาบาลพวก ในส่วนของงานราชการนะครับก็จะมาหนาแน่นอยู่ตรงช่วง ปลายช่วงที่จริงไม่ใช่ช่วงปลายช่วงต้นๆเพราะว่าช่วงปลายเนี่ย คือทางเข้ามา เมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ คือเรามาทาง ปลายสายนะครับปลายเส้นถนนนะครับก็เลย เหมือนว่า จะเดินไปทางปลายจริงๆเราเดินเข้าไปสู่ทางต้นสายของ ถนนบางกรวยจงถนอมนะครับ นี่ฮะค่ะตรงนี้ก็คือ ส่วนของเขตเทศบาล อำเภอบางกรวยนะครับ คือถ้าเลยจากตรงนี้ไปเนี่ยมันจะมีแยกที่ไปชนกันกับถนน บางกรวยไทรน้อย ซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นส่วนของการทำธุรกิจกันเยอะนะครับ อาคารพาณิชย์หมู่บ้านเต็มไปหมดแล้วทั้งสองฝั่ง ข้างทาง แต่ว่าในส่วนของถนน บางกรวยจงถนอมที่ขับรถผ่านมาเนี่ยยัง มีที่ว่างหลงเหลือที่จะ ทำคอนโด ทำหมู่บ้าน นะครับ ครับสำหรับคลิปการเดินทางถนนบางกรวยจงถนอมนะครับ ก็ต้องขอ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ครับหวังว่าคงจะ ดูกัน ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ตรงหน้าก็คือแยกที่จะชนกันนะครับกับถนนบางกรวยไทรน้อย ซึ่งก็ขอจบคลิปตรงนี้เลยนะครับ โชคดีมีความสุขครับ ขอบคุณครับ